ยังไม่ทั่วโลกค่ะแต่
ก็
อ่า
ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน
อืม
ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รัก
อืม
ค่ะดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือ ออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คือเขา
แต่ว่าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดีเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือ bye bye อะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนแบบมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือนกันค่ะแล้วก็
ใช่
ต่างกันไหมก็ แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอ่ะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับที่เข้ามายังไง
มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบโอ้โหฝูงชน
อ๋อ ก็ อืม จริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอ่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็วอนให้แฟนๆแบบคือ อยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนๆก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆลงเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ hurt นี่หรือไม่อยากให้เจ็บเลย
อ่า
แต่ก็
ใช่
แต่อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากที่ไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็มีการ์ดนะคะแล้วก็ส่วนมากก็ทาง organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็คือแบบถูกเบียดออกมาเลย
เออ ถูกเปลี่ยนไปเป็นแฟนคลับแล้ว
คุณก้อยโดนกันออกจากแถว
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ เออเราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช
อ
่
อย่างล่าสุดที่หลิงโดนบัตรที่บอกมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
ที่มีจุดที่มันถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อ ใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นกตา
อ๋ออ
เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
แล้วหนูก็รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ticket ใช่
เขาทำอย่างเงี้ย
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนเลยนะ
เออ
ไม่ใช่หรออีกอันนึงหรอก็เลย
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่บอกว่าที่ก็เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงหรือถึงตัว คืออันนี้ป่ะ
เออ ใช่ไหมใช่ตุ๊กตาไหม
อยู่เรื่องอันนี้ไหมหรือคนละหรือคนละเคส
อันนี้คือล่าสุด
เราใช้
กัน
ที่แบบตุ๊กตา
ล่าสุด อ่ะ
อืม
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
ดิ
เหมือนมาโดน
เออ
ขอโทษ
หน้าเรา
หรือ
นะคะ
มาโดนตัวเราเนี้ยหรอ
ว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ่า
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึงเขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่างงี้
ใช่แต่ว่าคือด้วย ใช
อ๋อแต่ว่ามันเป็น่แค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามา
จู่โจ
จู่โจม
ม
น่าจะใช่อันนั้นค่ะใช่ใช่เรื่องราว
น่าจะอันนั้นนะคะ
<laughs> เรื่องเราเปลี่ยน
เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราเปลี่ยนแล้ว